ทุกคนเรามาทดลองใช้เครื่องมือหาสมบัติชายทะเลกัน บอกว่ามีทองในชายทะเลด้วยนะเราไปหากันเลย นี่คืออุปกรณ์หาสมบัติชายทะเลเจอสมบัติในเครื่องจะส่งสัญญาณ
ทุกคนพร้อมแล้วเย้ ไปกันเลย นี่
ไปกันกันเลย
มันเจ้าสมบัติ นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีเสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขุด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 
มีเสียงมีเสียงอ่า
เจอแล้ว
เฮ้ย
ฝา
อะไร อ้าว
เป็นฝาอะไรดูดิ
โชว์โชว์หน่อยพี่เราจะไปหาริมชายทะเลกันนะคะเผื่อมันจะมีสมบัติให้เราหากันนะทุกคน มีไหมมีไหมมีไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขุดเลยขุดเลย
เฮ้ย เฮ้ยตืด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 อะไรอ่ะ
ขุดขุดขุด
ขุดขุดสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนเฮ้ยเจอแล้วเจอเจอ
เฮ้ยเจอ
ปาด
เหรียญบาท
ปาด
เจอเหรียญบาทเจอเหรียญบาทเจอ
ที่มีต่างชาติมาตบมือให้เราแล้วค่ะว่าเราหาได้บาทหนึ่ง
อ่าสแกนต่อ
มีกำลังใจนะคะเราไปหาต่อเลย
น้องซูกัสก็อยากทดลองหาสมบัติเองนะคะทุกคน เดินหาจนทั่วชายหาดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยหาสิ
เจอสมบัติ
เจอฝาอีกแล้วทุกคนเจอฝา
ฝาอะไรอ่ะ
ฝาอีกแล้วค่ะทุกคนหากันต่อเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สุกัสเร็วคุณแล้วอะไรอ่ะเฮ้ยนี่สุกัสแล้วสุกัส
ตรงไหนตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สุกัสนี่คือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้ได้ยินเสียงเหมือนอันนี้เลยอ่ะ
ลองดูดิลองดูดิ ดูดิลองดูดิ
เฮ้ยนี่ไง
อะไรอ่ะ
นี่ไง
เบอร์อะไร
เฮ้ยสุกัสเจอ
ชื่อเหรียญสิบ
สุกัสเจอ เย้
เจอเหรียญสิบโอ้ ดูที่อะไรดูที่อะไร
อาหารเลย เอ้า
เอา เจอฝาอีกแล้ว
ฝาอีกแล้วทุกคนเจอแล้วฝานะคะหากันต่อนะคะทุกคน ตรงไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรตุ๊ดๆตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ลองดูดิมีอะไรอ่ะ
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยทอง
ลูกค้าเจอแหวน
เฮ้ยสุกัสดูโชว์คุณโชว์กล้องหน่อย
โอ้ย
โชว์กล้อง
แหวนเอามาล่าเลยสมบัติสมบัติ
เฮ้ยเจอได้ไงอ่ะ
เหมือนในคลิปเลยอ่ะ
เอ้า ของใครอ่ะ
เฮ้ยของมือพ่อของมือพ่อ
แหวนของใคร ทุกคนคุณพ่อทำตกนะคะหลอกน้องซูกัสนะ
แกล้งแกล้งน้องกันน้องไง
ทุกคนผลปรากฏว่าเครื่องตรวจหาสมบัติอะมันตรวจได้จริงนะส่วนมากที่เราหาทะเลมันจะฝาแล้วก็เหรียญนะคะทุกคนถ้าทุกคนก็ลองไปทดลองกันนะว่าได้หรือเปล่ามาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
ทุกคนจากคลิปที่แล้วเราไปหาสมบัติที่ชายทะเล วันนี้เราจะไปหาสมบัติในป่า วันนี้เราจะได้อะไรสมบัติในป่าบ้างไปดูกันเลย เครื่องสแกนหาสมบัติถ้าเจอสมบัติจะมีเสียงแบบนี้เลย เราพร้อมแล้วไปหาสมบัติกันเลย แม่สู่ก็สแกนหาสมบัติไปทั่วๆนะคะ ทุกคน สมบัติแอบอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนนะ เราเดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีสัญญาณเลย
ไม่มีสัญญาณเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ย ตรงนี้เหรอ
ขุดขุดขุด
อุ้ย เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยเร็วเร็วเฮ้ยเห็นเห็นเห็นเฮ้ยเจ้า
ขุดเลยลูกขุดขุดเร็วขุด เจอแล้วเจอแล้ว
ตะปู
คืออันนี้คือ
ใช่เป็นตะปูนะครับ
เขาเอาไว้ทิ้งตรง
เราทิ้งไว้นะเดี๋ยวเราไปสแกนกันต่อนะ
เราได้ตะปูมาหนึ่งตัวเดี๋ยวเราไปหาสมบัติกันต่อเลยดีกว่า
นี่สัญญาณดังเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสุกัสคุยสุกัสคุยสิ
นี่เลยนี่เลยกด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 
คุยขุดแล้วมีอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เจอตังห้าบาทเฉย
เฮ้ย
เฮ้ย
เจอเหรียญเฉย
ใครมาทำตก
ตอนนี้เราเดินหาสมบัติจนใกล้จะมืดแล้วนะคะทุกคน เราต้องเร่งหาสมบัติกันแล้วนะคะเดี๋ยวจะมืดจะมองอะไรไม่เห็นเราเดินหาสมบัติกันหลายรอบมาก
ดูก็สแกนมานะคะทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเจออะไร
เจออะไรอ่ะเจออะไร
ขุดดิเฮ้ยขุดขุดไหนอะขุดกันไหนอะไหนอะ
เจออะไรขุดดิขุดดูดิ เจอ
เฮ้ย
พระอะไรดูสิ โอ้ยพระ โอ้ยใครมาทำพระตกไว้อ่ะ
อุ้ยเฮ้ย
อ้าวมีอีกเอ้าไม่ใช่ละพวก
เอา
เดี๋ยวเราจะให้พี่เตตันนะคะสแกนหาสมบัติเผื่อมีอะไรซ่อนอยู่นะคะทุกคนเรามาดูกันนะว่าพี่เตตันจะสแกนหาสมบัติได้หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกัส
เฮ้ยสุกัสสุกัสขุดแล้วสุกัสขุด
เอาออกลูกัสเร็ว
สุกัสขุดแล้ว
ไหนอะ
ขุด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 
ลูกัสเร็ว
ขุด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  ขุดขุดขุดเร็ว
อยู่ไหนอะเฮ้ย
เฮ้ย เจอทอง
อะไรอะ
สุกัส
เฮ้ย
เจอทองไปเฟ้นเลย
เฮ้ยทองอะทุกคน
รวยแล้วทุกคน
เราเจอทองเราเจอทองทุกคน
รวยแล้วรวยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วดังด้วยมันดังด้วยเจอทองนะ
ดัง เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
เอ๊ะทำไมมันลอกๆอ่ะคุณแม่
ทุกคนลองสังเกตดิเอ้า
ทองปะ
ทุกคนมันคือทองเก๊ เราเจอทองเก๊ดูดิที่มันติดทองเก๊ ทองเก๊เลยอ่ะ
เออสุกัสหยิบเลย โอเค อ่าอดอดเลยวันนี้
ทุกคนแล้วก็จบนะคะกับการล่าสมบัติในป่าเราเจอสมบัติกันเยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปล่ากันที่ไหนพี่ๆอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามแม่สุน้องซูกัสด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
คุณแม่เห็นคลิปนี้จับปลาหมึกที่บางแสนเราลองไปจับปลาหมึกกันเลย เราต้องซื้ออุปกรณ์เตรียมของให้ครบกันก่อนนะคะทุกคนก่อนที่จะไปจับปลาหมึกตอนนี้ตะวันกำลังจะตกดินปลาหมึกจะออกช่วงมืดเราต้องรอก่อนนะคะทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วมีคนออกมาหาปลาหมึกเพียบเลยเต็มหาดเลยนะทุกคน
เราจะไปจับอะไร
ปลาหมึกค่ะ
พร้อมยัง
พอแล้ว
พร้อมแล้วก็ อะไร เอาไฟฉายส่องเลย
คนเรามาถึงทะเลแล้วนะลงมาข้างล่างน้ำใสมากทุกคนดูสิ้
โอ
หาอยู่ไหนอะ
ลองดูดิลองดูดิน้ำใสมากเลย
ไหนอะ เจอเปล่าเจอไหม
แมงกะพรุนนะครับทุกคน นี่แมงกะพรุนนะจะช้อนแมงกะพรุนขึ้นมานะ ระวังนะระวังนะอุ้ย จุ่มน้ำด้วยจุ่มน้ำด้วยจุ่มล้างล้างทรายออก เห็นไหมเอ้ามันกลายเป็นตัวอะไรอ่ะอย่ามือไปจับมันนะมันคันนะเอาปล่อยไปดีกว่า ปล่อยไปเลยปล่อยเลยแมงกะพรุนปล่อยเลยปล่อยเลยแมงกะพรุนบ๊ายบาย
เขาบอกว่าลองใช้ไฟล่อนะเดี๋ยวปลาหมึกจะออกมา
อย่างแรกนะ
มาดูอ่ะ
ว้าว
นี่มาจับหมึกแล้วมันเล่นน้ำ ใส่
ตัวไหนเนี่ยคือเราไม่เห็น
นี่ลองหาสิอุ้ยอะไรขาวๆวะ
<laughs> น้อง
ได้หรือยังคะอีก
น้องจับได้ไหมน่ารักจังเลยสุดท้ายเคยเห็นมาลูก
หนูเคยเห็น
โอ้พี่ก็จับได้เต็มเลยนะ
ตอนนู้นหนูเคยเดินเดินไปหาหนูเจอสอน
โอเคขอบคุณมากไปเดี๋ยวเราหาปลาหมึกกันต่อ
เราเก่งมากเลยนะทุกคนเรายังไม่หาอะไรสเปซสปายังหาอะไรไม่ได้นะทั้งปลาหมึกแล้วก็หอยนะคะทุกคน
เฮ้ยโอ้โหเจอแล้วจับจับไว้เลย
เจอ
เฮ้ยไม่โดน
ทุกคนเราเจอหมึก ใหญ่มาก
โอ้
คนดูสิ
ไหน
โอ้โห
ใส่เอาใส่น้ำมันดิเดี๋ยวมันตาย
ตายตายตาย
คนเดี๋ยวเราใส่ลงไปในน้ำก่อนนะอ่ะเต๊ะถือไว้
ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้
นี่นะคะทุกคน
ใส่น้ำไว้ดูที่มันตายโอ้
โอ้
เอาตบพูดเอาตบพูด
โห โอ้ โห
เฮ้ยโดนใหญ่เลย
ตัวใหญ่ทุกคนเรากำลังเดินหาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ยตอนเนี้ยเรากำลังหาต่อไป
ฮะสุกัสบอกเจอไหนเฮ้ย
ไอ้
แย่งกันจับใหญ่เลย
<laughs>
โอ้โห รอบนี้พี่จะตัดจับได้โอ้โห
โอ้ยมันพ่นโอ้ยพ่นด้วยทุกคน
เฮ้ยมันพ่นมันพ่นมันพ่นหมึกสีดำ
มันพ่นหมึกใส่ด้วยใส่นี่ก่อนลูกคะมันพ่นหมึกมันพ่นหมึก
มันพ่นหมึกสีดำเอาใส่โอ้โหดำปี
โอ้ น้ำพริก
มันพ่นหมึกสีดำ
พ่นหมึกสีดำทุกคนโอ้หมึกเพิ่งเคยเห็นหมึกที่พ่นสีดำทุกคนน้ำเป็นสีดำเลยทุกคนดู
ต้องไปกัดกลัว ตัวสีดำนะ
เออมันเป็นสีดำนะคะทุกคนดูสิ
โอเคเอาปล่อยไปดีกว่าไหม
เราจะปล่อยไปนะคะทุกคนเราจับได้ทั้งหมดสองตัวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอานำไปสู่ปล่อยทะเลนะทุกคนคุณพ่อเนาะไปไปปล่อยไกลๆเลยเนาะ
เออ เอาไปปล่อยไกลดีกว่าเอาไปปล่อยกัน
โอเคเราไปปล่อยกันดีกว่าบาย
พี่เตตากับน้องซูกัสก็ปล่อยปลาหมึกเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน bye bye นะพี่ปลาหมึก
เจอแล้วจับจับไว้เลย เฮ้ยไม่โดน
ทุกคนเราเจอหมึก ใหญ่มาก
โอ้
คนดูสิ
ไหน
โอ้โห
ใส่เอาใส่น้ำมันดิเดี๋ยวมันตาย
ตายตายตาย
คนเดี๋ยวเราใส่ลงไปในน้ำก่อนนะอ่ะเต๊ะถือไว้
ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้
นี่นะคะทุกคน
ใส่น้ำไว้ดูที่มันตายโอ้
โอ้
เอาตบพูดเอาตบพูด
โห โอ้ โห
เฮ้ยโดนใหญ่เลย
ตัวใหญ่ทุกคนเรากำลังเดินหาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ยตอนเนี้ยเรากำลังหาต่อไป
ฮะสุกัสบอกเจอไหนเฮ้ย
ไอ้
แย่งกันจับใหญ่เลย โอ้โห รอบนี้พี่จะตัดจับได้โอ้โห
โอ้ยมันพ่นโอ้ยพ่นด้วยทุกคน
เฮ้ยมันพ่นมันพ่นมันพ่นหมึกสีดำ
มันพ่นหมึกใส่ด้วยใส่นี่ก่อนลูกคะมันพ่นหมึกมันพ่นหมึก
มันพ่นหมึกสีดำเอาใส่โอ้โหดำปี
โอ้
มันพ่นหมึกสีดำ
พ่นหมึกสีดำทุกคน โอ้หมึกเพิ่งเคยเห็นหมึกที่พ่นสีดำทุกคนน้ำเป็นสีดำเลยทุกคนดู
ต้องไปกัดกลัว ตัวสีดำนะ
เออมันเป็นสีดำนะคะทุกคนดูสิ
โอเค